อ่ะทีนี้ไอ้ข้อครหาเนี่ยคุณหมอในฐานะอนุนะแต่เคยเป็นบอร์ดเลยชุดที่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ข้อครหาก็คือว่าชาวบ้านก็คิดเยอะ แต่ตั้งแต่ควบรวม อาจจะให้กรณีโปรโมชั่นเนี่ยอันนึงแหละที่ไอ้โปรโมชั่นราคาถูกเริ่มจะหายไปไหม แต่ไอ้เรื่องสัญญาณคนก็ระแวงเอ๊ะมันแข่งขันกันลงทุนน้อยเกินไปหรือเปล่าก็เลยสัญญาณไม่พัฒนาอย่างที่ควรจะเป็นมันควรคือมันลดลงลด อ่ะมันเป็นไปได้ไหมคุณหมอ
ต้องเรียนให้ทราบว่าอันที่หนึ่งเป็นไปได้แต่อันที่สองเนี่ยตอนนี้ถามว่าสถานการณ์เกิดจากอะไรนะครับ
อืม
ต้องเรียนให้ทราบว่า True กับ DTAC เนี่ยเขามีคลื่นคนละส่วน
อ่า
เรารู้มาก่อนแล้วว่า DTAC เนี่ยมีคลื่นน้อยกว่า
ครับ
ดังนั้นเวลารวมธุรกิจเนี่ย เขาจะเอาลูกค้า DTAC ไปใช้คลื่น True ได้
ครับ
ทำให้ True ซึ่งเคยมีถนนทางด่วนอยู่เท่านี้
อืม
รถเคยวิ่งเท่านี้มีรถ DTAC มาแบ่งวิ่ง
อืม อืม
ดังนั้นพูดง่ายคือรถจะติดแน่นอนครับ
ไปแล้วสัญญาดีแท็กไอ้แล้วของดีแท็กเดิมล่ะ
ใน สัญญาณ DTAC อยู่ที่ว่าใช้มือถือเครื่องไหนคลื่นไหนครับโดยเฉลี่ยควรจะดีขึ้นเพราะไปย้ายคลื่นของ True
อ่ะมันควรจะ ไปใช้คลื่นของทูซึ่งเยอะถูกไหมแล้วเผลอๆถ้าทูนั่นก็ใช้ดีแท็กมันไม่เป็นอย่างนั้นเหรอมันก็คู่กันไปมันยิ่งดีไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องครับ จะมีเป็นบางพื้นที่ครับบางพื้นที่ที่ DTAC เคยดีแล้ว True ไม่ดีเนี่ย
อืม
โดยเฉลี่ย DTAC จะแย่ลง True ก็จะดีขึ้นนิดหน่อย
อืม
อืมอืม
อืมอืม
เหมือนกันในบางพื้นที่ที่ True เคยดีและ DTAC ไม่ดี
อืม
True จะแย่ลง DTAC ดีขึ้นนิดหน่อย
อืม
ค่ะ
ดังนั้นอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเดินทางไปใช้โทรศัพท์มือถือตรงย่านไหน
ครับ
บางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม DTAC ฉันมันแย่ลงเอ๊ะหรือไปบางจุดมันดีขึ้น
อืม อืม
เหมือนกันกับ True ครับ
อืม
อันนี้เป็นปัญหาเฉพาะหน้าแต่อนาคตเนี่ยเรื่องการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ อืม
ต้องลงทุนขยายโครงข่ายแต่ตอนนี้เราเจอปัญหานะครับซึ่งมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยแจ้งข่าวมา
ว่า
ว่าสองบริษัทเนี่ยเขาลดจำนวนเสาลง
ฮะ
เพื่อบริหารต้นทุนไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อน ก็คือประหยัดต้นทุนนะครับรวมธุรกิจทั้งที ไอการลดจำนวนเสาเนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า พิกัดของเสาของ DTAC กับ True มันไม่เคยอยู่ต้นเดียวกันแน่นอนเพราะเป็นคนละบริษัท
อ่า
อืมค่ะ
แปลว่าในเมื่อรถของบริษัทหนึ่งเนี่ยพื้นที่เดิมจะหายไปบางส่วน
อืม
จาก2เป็น1เนี่ย
อืม
พื้นที่เดิมจะหายไปบางส่วน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหากับผู้บริโภค
อืม
ที่บ้านเคยอยู่ที่มีสัญญาณครอบคลุมพอเขาลดสัญญาณปั๊บตรงนั้นอาจจะเป็นลูกผีลูกคนโทรติดบ้างไม่ติดบ้างเน็ตดีบ้างไม่ดีบ้าง
อืม อืม ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหน้าที่ของกสทช.เข้าไปตรวจสอบครับว่าไอการลด
อืม
พูดตรงๆนะครับการลดจำนวนเสาเนี่ยต้องขออนุญาตกสทช.ถ้าแอบลดเองเนี่ยผิดกฎหมายเพราะกฎหมายบอกว่าการพักหรือหยุดให้บริการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนต้องขอความเห็นชอบครับ
อ่ะที่ผ่านมาขอไหมอ่ะ
ดังนั้นกรณีนี้ต้องตรวจสอบ
ที่ผ่านมาได้ขอไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยครับเพราะพอเราถามทาง เลขาเรื่องร้องเรียนเนี่ยเขาบอกเป็นเรื่องของอีกสำนักหนึ่งแต่เมื่อวานก็ให้ไปตรวจสอบครับว่าตกลงเนี่ยตรงนี้มีปัญหาไหมกรณีที่เขาตรวจพบว่ามีการลดจำนวนเสาเนี่ยมีการแจ้งเราไหม แล้วเราอนุญาตหรือยังถ้ายังก็ผิดกฎหมายครับ
อ่า คือถ้าให้ความเป็นธรรมกับเขาเนี่ยเมื่อเขารวมธุรกิจ มันก็ต้องทำให้เกิดประสิทธิภาพถูกไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
ไอ้เสาที่ไม่จำเป็นเขาก็ต้องไปวางเครือข่ายใหม่อะก็คือไอ้ตรงนี้จะใช้ของใครตรงนี้จะใช้ของใครแล้วก็จะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดถูกไหมไอ้ที่ไม่จำเป็นก็เลิกไปอันนี้ถ้าว่ากันแฟร์ๆนะ แต่มันจะต้องมีช่วงที่ทำให้กระทบกับผู้บริโภคให้น้อยที่สุดถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ตรงนี้กสทช.ไม่มีระบบตรวจสอบเหรอ
ต้องบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยจริงๆตอนอนุญาตให้รวมธุรกิจเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับว่าห้ามลดจำนวนเสาน่าจะเป็นภายใน3 ปี หลังจากนั้นค่อยไปว่ากันใหม่
อ๋อ
และตอนนี้ถ้าลดจำนวนเสาก็น่าจะต้องพิจารณาอันที่สองระบบตรวจสอบเนี่ย เบื้องต้นนะครับกสทช.มีระบบฐานข้อมูลก็คือสามารถดูได้ในระบบของกสทช.ว่า
อืม
เสาที่ขออนุญาตมีต้นไหนต้นไหนต้นไหน
อืม
แล้วถ้าเสาตั้งอยู่ตรงเนี้ยพื้นที่มันควรจะไปถึงไหน
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือไปทดสอบที่เรียกว่าขับรถตรวจสอบคุณภาพสัญญาณว่ามันตรงกับปริมาณเสาที่ตั้งไหม
อืม ครับ
ตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบว่ากสทช.ก็ตระเวนขับรถตรวจสอบอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกข้อจำกัดคือเราจะซื้อซิมที่แพงที่สุดเพื่อดูความเร็วสูงสุด
อ๋อ อืม ใช่
ดังนั้นถ้าบังเอิญบริษัทเขาทำให้ซิมราคากลางเนี่ยใช้งานไม่ได้เราก็จะตรวจไม่พบครับ
ไม่มีทางเลยเหรอที่จะตรวจแบบชนิดที่ซิมราคาถูกซิมราคากลางซิมราคาสูงสามารถจะวัดประสิทธิภาพได้
ได้ครับแต่เราต้องซื้อซิมมาฮะคือตอนเนี้ยมันเคยเกิดปัญหาว่าเราเคยเอาซิมเขาเรียกซิมโดยเฉลี่ยตามตลาดซื้อตามตลาดมาเนี่ย
อืม
แล้วตรวจวัดคุณภาพบอกว่าตกมาตรฐานบริษัทก็โต้แย้งว่า
ครับ
เฮ้ยจริงๆซิมที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ตกมาตรฐาน
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสำนักงานก็เลยไปซื้อซิมที่ดีที่สุดมา แต่พอซื้อซิมที่ดีที่สุดมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ตรวจซิมราคากลางหรือซิมราคาถูก อย่างเช่นถ้าอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าถ้าเราสมัครซิม10 เมกะบิตต่อวินาทีพอละ เขาไม่ได้ตรวจเขาตรวจที่ซิม100 เมกะบิตดังนั้นเนี่ยเราซื้อ10เราได้5ซึ่งมันผิดสัญญานะครับกสทช.ก็จะตรวจไม่พบครับวิธีทำก็คือต้องไปเอาซิมที่ร้องเรียนเนี่ยมาตรวจ หรือไม่ก็จะซื้อซิมในรายการส่งเสริมการขายนะมาเป็นเครื่องมือในการตรวจครับ
อืม